กับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ที่จบการศึกษาในปีการศึกษา 2567 นายสุภกิจอักษร นายกิตินัทกำจัด นายปิยวัฒน์ทันสมัย นายอภินันท์บัลลังก์ นายธีรภาพสมหมาย นายอาทิตย์หยาห้าง นายวันทศักดิ์วงชมพู นายวิโรจน์นาคนวล นายชิษณุพงษ์สารมูล นายณัฐพัฒน์ดวงใหญ่ นายนิติภูมิพลราช นายธีรวัฒน์ทิพดารา นายณัฐพันธ์วงนางเขา นายจิรวัฒน์ผุดขาว นายกิติวัฒน์กอวินัย นางสาวพไทยมาศสบาย นางสาวเยาวลักษณ์หงทอง นางสาวสิรินภาจันดาหอม นางสาวกัญญพัฒน์เพชรคล้าย นางสาวพิวิลันดวงใหญ่ นางสาววราพรจันทอง นางสาวชนินาถมังสา นางสาววรรณประภาเฉลิม นางสาววาสินีมีมั่น นางสาวอภิชยาดวงสูง นางสาวจันทภาบุญหลาย นางสาวอาทิตยากำจัด นางสาวอรวรรณต้นจำปา นายพิรุณแซ่จึง นายจิรพัฒน์สอนอุทัย นายจิรพัฒน์แก้วอุดร นายสุรชาติสมแก้ว นายนฤสรบุญคง นายภูมิพัฒน์บุญศรี นายชนินศรีชาแอน นายทาวินเทพวงศ์ นายปรัชญาพยัคฆ์เดช นายธีรเทพคนเพียร นายอนันต์ประทีปยืนยั่ง นายนิยมแม็กซิมแวเซ่ นางสาวธนาพรวิเศษหอม นางสาวธัญลักษณ์สมบัน นางสาวปริดาพันบุตร นางสาววิลาสินีวงศ์พินิจ นางสาวทิพสุดาดวนใหญ่ นางสาวนวรัตน์ดวนใหญ่ นางสาวปริดาขันเสน นางสาวปาลิตาสว่างภพ นางสาวสุชาวดีพงษ์วิเศษ นางสาวธัญพรอินทโร นางสาวนิชาบูลเลิศงาม นางสาวพัชราพรวิสุทธยา นางสาวมุทิตาพเดิม นางสาวพัชราพรจันทเสน นายจักรพงษ์ลาภใหญ่ นายอนุวัฒน์เดชสายบัว นายชนะชัยพิมมีลาย นายปัญญรัตน์ทองเทพ นายสิริวัฒนาเสมมงคล นายจิรพันธ์ศรีพลดวน นายเอกรินทร์ตรีกุล นายพงเทพจันมณี นางสาวกนกพรอุ่นใจ นางสาวชนิสราผานพินิจ นางสาวดารารัตน์พันนา นางสาวนฤมลบุญสิริ นางสาวบุญยนุชสุขศรี นางสาวประภาพรโนนสูง นางสาวพรกนกชัยยัน นางสาววันธนพรอุ่นใจ นางสาวศศิประภาสว่างภพ นางสาวชนนิชาชาญชิต นางสาวดวงจินดาธนาใจ นางสาวณัฐยาเพ็งแจ่ม นางสาวปราณปริยาอานนท์ นางสาวพิมวิภาเขตนิมิต นางสาวภัทรวดีสุขตะ นางสาววรัญญาอำพันธ์ นางสาวศิวพรสุธารุณ นางสาวลุริยาคัชมา นางสาวการธิดาทวี นางสาวพิริยากรบุญเลิศ นางสาววินิทรามณีวัง นางสาวเพ็ญภาพไตรภูมิ และนางสาวธนิดาอุ่นอก
ค่ะ ขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการจักรินบุรเนตรค่ะ ที่ได้